วันนี้นะครับเนื่องในวันที่อยู่อาศัยโลกนะครับทางเครือข่ายผู้มีรายได้น้อยนะครับก็เดินทางนะครับไปยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีนะครับอยากให้เร่งแก้ปัญหาที่ดินที่อยู่อาศัยนะครับแล้วก็ที่ทำกินของรัฐบาลนะครับหลังจากที่ผ่านมาแม้ว่าจะมีมาตรการต่างๆนะครับพยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะครับแต่ดูเหมือนว่ายังคงติดขัดในหลายจุดด้วยกันครับ
ค่ะคือทางตัวแทนสหพันธ์พัฒนาองค์กรชุมชนคนจนเมืองแห่งชาตินะคะคุณอร่ำศรีจันทร์สุขศรีก็พูดถึงข้อเรียกร้องนี้นะคะบอกว่าอยากจะให้มาแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินที่อยู่อาศัยให้รัฐบาลเร่งรัดดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมตามนโยบายซึ่งที่ผ่านมาค่ะยังมีข้อติดขัดระเบียบกฎหมายบางอย่างทำให้ทำไม่ได้ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ตามแผนพัฒนาที่อยู่อาศัย 10 ปีช่วงปีพ.ศ. 2559 จนถึง 2568 กับยุทธศาสตร์แก้ไขปัญหาผู้มีรายได้น้อย 3 ปีเพราะฉะนั้นก็เลยยื่นข้อเรียกร้องให้รัฐบาลนะคะช่วยแก้ไขปัญหานี้ต่อคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ที่อยู่อาศัยผู้มีรายได้น้อยทั้งระดับชาติและระดับจังหวัดค่ะ
เรื่องของคณะกรรมการแก้ไขปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยผู้มีรายได้น้อย ที่ท่านประวิตรเนี่ยท่านได้มีคำสั่งในการแต่งตั้งไปแล้วนะคะ แต่วันนี้เนี่ยด้วยหน่วยงานในแต่ละจังหวัดเนี่ยยังไม่ได้เกิดการปฏิบัติ จะทำยังไงว่าวันนี้เนี่ยในส่วนนโยบายส่วนกลางเนี่ยเห็นชอบเรื่องนี้แล้ว จะทำยังไงเร่งรัดให้พื้นที่ที่อยู่ในแต่ละจังหวัดเนี่ยเกิดการดำเนินการและก็ปฏิบัติการนะคะ เพราะถ้ามันสามารถที่จะเร่งรัดให้คณะกรรมการชุดนี้ไปได้เนี่ยมันก็จะคลี่คลายเรื่องของปัญหาเรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะของพี่น้องเราที่อยู่ข้างล่างได้นะคะ ไม่มันเคยมาเสนอทุกปีทุกปีทุกปี แต่เรื่องนี้เนี่ยมันยังไม่ได้สู่การปฏิบัตินะคะ มันยังไม่สู่การปฏิบัติเราจะ
กับผู้สื่อข่าวเองก็ถามต่อนะครับถึงเรื่องที่ผู้มีรายได้น้อยนะครับเข้าไปใช้พื้นที่สาธารณะนะครับอย่างที่ป้อมมหากาฬนะครับว่าเป็นการบุกรุกหรือว่าเป็นการริดรอนสิทธิการใช้พื้นที่ของประชาชนหรือเปล่านะครับทางตัวแทนของสอช.นะครับก็บอกว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นมีการอยู่อาศัยมาก่อนที่กทม.จะประกาศให้เป็นพื้นที่สาธารณะนะครับก็อยู่อาศัยกันมาตั้งแต่โบราณดังนั้นนะครับการบอกว่าผู้คนในชุมชนนะครับมาบุกรุกที่สาธารณะอาจจะดูไม่เป็นธรรมให้กับคนในชุมชนนะครับซึ่งในฝั่งของตัวแทนของรัฐบาลนะครับอย่างทางพันตรีสงกรานต์พรหมสิทธิ์นะครับก็บอกนะครับว่าในฝั่งของทางคณะทำงานของนายกนะครับรวมถึงปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับก็เป็นผู้มารับหนังสือร้องเรียนนี้นะครับก็จะนำเข้าสู่ที่ประชุมครม.นะครับเพื่อที่จะไปพูดคุยแก้ปัญหากันต่อไปนะครับ
ค่ะ